สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับ ก็ จะมาแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงกันอีกสักหนึ่งหน่วยนะครับ วันนี้ก็ มาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งหน่วยหนังกลางแปลงหน่วยนี้ก็คือหน่วย คมสันต์ฟิล์มภาพยนตร์นะครับ ซึ่งภาพประกอบในวันนี้นะครับ ทาง ช่องของเราก็ขอขอบคุณทางทีมงาน คมสันต์ฟิล์มภาพยนตร์ด้วยนะครับ ที่ได้นำภาพมาจะทำเป็นเรื่องราว และก็รวบรวมเป็นหน่วยหนังกลางแปลงอีกหนึ่งหน่วยไว้ที่ช่องของเรานะครับ ซึ่งในตอนนี้ก็มีประมาณ 400 กว่าหน่วยทั่วประเทศไทยแล้วนะครับ สำหรับหน่วยหนังกลางแปลงหน่วยไหนนะครับ ที่ยังไม่เคยลงที่ช่องเรานะครับ ก็ทักมาที่เพจทาง Facebook ได้นะครับ แล้วก็ส่งผลงานของท่าน มาให้ทางช่องเราก็ จะจัดทำเป็นคลิปรวบรวมนะครับ เพื่อเป็นการช่วยแนะนำหนังกลางแปลงแต่ละหน่วยในเขตจังหวัดของท่านนะครับ เพื่อที่เป็นสื่อกลางให้ทางเจ้าภาพจะได้ติดต่อหนังกลางแปลง หรือว่าจ้างไปสมโภชในงานต่างๆของท่านนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ก็เป็นหน่วยคมสันต์ฟิล์มภาพยนตร์อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งหน่วยนี้ ก็ เพิ่งเคยเห็นนะครับทาง Facebook นะครับ แล้วก็ทีมงานของเรานะครับ ก็ได้นำมาจะทำนะครับเป็นคลิป เรื่องราวนะครับ ให้แฟนๆหนังกลางแปลงได้ชมได้สัมผัสกันนะครับ ซึ่งหน่วยนี้ก็รับฉายด้วยระบบดิจิตอลที่สมบูรณ์แบบนะครับ ซึ่งจอที่กลางก็สวยงามนะครับ เป็นจอไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็เป็นขนาดเล็กกระทัดรัดกำลังดีนะครับ เหมาะที่จะเข้าฉายในทุกพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะตอก ซอกซอยแคบแค่ไหนนะครับ ทางคมสันต์ฟิล์มภาพยนตร์นี้ก็น่าจะเข้าไปใช้ได้ทุกที่นะครับ ซึ่งแฟนๆหนังกลางแปลงนะครับที่อยู่ในเขตจังหวัดขอนแก่นก็ดีนะครับ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ อยากจะติดต่อหนังกลางแปลง หาหนังใหม่ๆหนังสนุกๆนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ คมสันต์ฟิล์มภาพยนตร์นะครับสำหรับเบอร์โทรติดต่อก็ ติดต่อที่เบอร์นี้นะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็จะวางไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ก่อนบริเวณช่องที่จะคอมเมนต์นะครับ ซึ่งแฟนๆหนังกลางแปลงนะครับ ก็ยังไงก็ช่วยกันอนุรักษ์หนังกลางแปลงของเราให้คงอยู่ คู่ประเทศไทยเป็นนานๆนะครับ แล้วก็ ช่วยกันหน่อยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้หนังกลางแปลงก็ได้รับความนิยมน้อยลง มากนะครับไม่เหมือนยุค 80-90 ในอดีตนะครับที่หนังกลางแปลงจะมาอันดับหนึ่งเสมอนะครับ ซึ่งคลิปในวันนี้นะครับทางช่องก็ขอขอบคุณทีมงานคมสันต์ฟิล์ม ภาพยนตร์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นด้วยนะครับที่ได้นำภาพมาจะทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชื่นชอบการนำเสนอของช่องน้อยๆของเรานะครับก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องน้อยๆนะครับที่ชอบแต่หนังกลางแปลงเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม